เออคุณคะเป็นไรคะคุณ คุณคะคุณเป็นไรหรือเปล่าคะ เออ
เออคุณครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าเขาหายใจไม่ออกอะค่ะพาส่งโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
เออได้ครับได้ครับ มาครับใจเย็นนะครับคุณ ครับขึ้นรถกัน
อ๋อ นี่มันลุงขอทานเนี่ย
ใช่ ฉันเอง แล้วทำไมอ่ะ
เฮ้ยลุงมายืนเกะกะอะไรหน้าร้านฉันเนี่ย
เออ ลุงจะเข้าไปกินข้าวข้างในหน่อยนะจ๊ะ
ฮะ สภาพอย่างลุงเนี่ยนะ จะมากินข้าวร้านอาหารหรูๆแบบนี้ ฉันว่าลุงรีบออกไปเลยดีกว่า
ลุงขอเข้าไปข้างในหน่อยสิ นี่ ลูกสาวลุงเป็นหมอนะ นี่ไงหนูดูรูปสิ
โอ๊ยลุงนี่ลุงบ้าปะเนี่ยเอารูปใครมาติดตุ๊กตาแบบนี้เนี่ยโอ้ยนี่ฉันจะบอกให้นะ ลุงเอารูปคนอื่นมาติดตุ๊กตาแบบเนี้ยระวังจะติดคุกหัวโตเอารีบออกไปเลยนะรีบออกไป เอายังยืนอยู่เฉยๆอีก เดี๋ยวฉันก็จะโทรแจ้งตำรวจมันล่าคอไปหรอก ไปสิไป
เอ๊ะเสียงดังอะไรกันตั้งแต่เช้าเนี่ย
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะหนู
ลุงปล่อยนะสกปรก อี
แก้ม นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่
ก็อีตาลุงเนี่ยสิคะมายืนเกะกะหน้าร้านฉันไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปสักทีอ่ะผู้จัดการ และเนี่ยยังมาบอกฉันอีกนะคะว่ามีลูกเป็นถึงหมอ แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะคะผู้จัดการ
ถ้างั้น เดี๋ยวคุณลุงเชิญด้านในเลยนะครับ
ขอบใจนะพ่อหนุ่ม
นี่มันเรื่องอะไรอะผู้จัดการ
เอานา ฉันมีแผน
จู หนูไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะลูก
คุณลุงครับ นี่ครับ เดี๋ยว คุณลุงทานข้าวให้อร่อยเลยนะครับ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ
ครับผม
จูกินข้าวกันนะลูกนะ
ถ้าลุงอยากกินข้าวอ่ะลุงก็จ่ายเงินฉันมาก่อนสิ
ก็ พ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ยกมาให้ลุงอ่ะ แล้ว ถ้าจะให้ลุงจ่ายอ่ะลุงไม่มีเงินหรอกนะ
เอ้าไหนลุงบอกฉันว่าลุงมีลูกสาวเป็นถึงหมอนี่ แล้วทำไมลุงถึงมาขอข้าวคนอื่นเขากินอยู่แบบนี้ล่ะ ถ้าลุงไม่มีเงินจ่ายลุงก็ไม่ต้องกิน หรือถ้าลุงหิวมากอ่ะลุงก็โทรหาลูกลุงสิเป็นหมอนี่
พ่อหนุ่มช่วยลุงด้วย แม่หนูคนนี้เขาไล่ลุงออกจากร้านน่ะ
เอาลุง เขาไล่เนี่ยลุงก็ไปสิครับ มึงจะมานั่งทำบ้าอะไรอ่ะ ออกไป โอเค ออกไปไง
ลูก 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 จูลูก
เออลุงครับลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็อีลุงเนี่ยมากินข้าวแล้วก็ไม่มีเงินจ่าย ก่อนจะเข้าร้านอาหารเนี่ยทำไมไม่ดูสภาพตัวเองก่อน
ไม่เป็นไรนะครับลุง เดี๋ยวยังไงผมเลี้ยงลุงก็ได้ครับ ไปครับ
ทำเป็นพูดดี ทำคอนเทนต์ไม่ต่างจากเราหรอก
เออเอ้ยลุงลุงลุง ค่อยๆกินก็ได้ครับเดี๋ยวก็สำลักหรอก เออลุงนี่ลุงไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วเนี่ย
จริงๆก็ตั้งหลายวันแล้วล่ะ ถ้าวันไหนโชคดีก็ได้กินข้าว แต่ถ้าวันไหนโชคร้ายก็อดนะ แต่วันนี้ลุงโชคดีนะ ที่พ่อหนุ่มมาช่วยไว้ ไม่งั้น ลุงก็คงโชคร้ายอดกินข้าวอีกอะ ขอบใจพ่อหนุ่มมากจริงๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับลุง เออ ลุงครับ ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ เออ
อย่าแตะนะ นี่ลูกสาวลุง
รูปที่ติดอยู่ที่ตุ๊กตาเนี่ยเป็นลูกสาวลุงจริงใช่ไหมครับ
ก็ใช่นะสิ เนี่ยลูกสาวลุงอ่ะเขาเรียนจบหมอนะ ลูกสาวลุงอ่ะทั้งเก่งทั้งสวยด้วยดูสิ
ครับถ้า เกิดว่าเป็นลูกสาวลุงจริงๆทำไมลุงถึง
เออ คือ ลูกสาวลุงอ่ะเขาหายออกจากบ้านไปนะ ลุงก็ออกมาตามหาเขา ลุงไปตามหาตั้งหลายที่แล้ว หายังไงก็ไม่เจอเลย ลุงไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมอะ ช่วยลุงตามหาลูกสาวนะ
เออ ถึงว่า ไม่เป็นไรมั้ง ลุงเกรงใจน่ะ
โอ้ยลุง ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมเนี่ยเต็มใจช่วยลุงจะได้กลับมาอยู่กับลูกสาวแล้วกลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นไงครับ อืม ว่าแต่ลุงพอจะมีที่อยู่ของลูกสาวลุงไหมครับเอออย่างเช่นทำงานที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ
เออ ลุงก็พอจะได้ข่าวมาบ้างนะ ว่าลูกสาวลุงอ่ะเขาไปอยู่โรงพยาบาลชุมชน แต่ลุงก็ไปทั้งหลายที่แล้วอ่ะ หายังไงก็ไม่เจอน่ะ
อืมเออ ลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะพยายามตามหาลูกสาวลุงให้เจอนะครับ ลุงกินข้าวต่อนะครับ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากเลยนะ
เออคุณคะเป็นไรคะคุณ คุณคะคุณเป็นไรหรือเปล่าคะ เออ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย คุณใจเย็นนะคะ คุณแข็งใจไว้นะคะคุณ
เออคุณครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าเขาหายใจไม่ออกอะค่ะพาส่งโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
เออได้ครับได้ครับ มาครับใจเย็นนะครับคุณ มาครับขึ้นรถกัน เฮ้ย หมดธุระสักที จะได้ไปตามหาคนต่อ เฮ้ย นี่มัน กระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นนี่ เอาไงดีวะเนี่ย รอเขาตรงนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็มาละ
คุณคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณพาผู้ชายคนนั้นมาส่งอะถ้าไม่งั้นผู้ชายคนนั้นต้องแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีครับ นี่กระเป๋าของคุณครับลืมไว้บนรถ
ขอบคุณมากนะคะ เออคุณคะฉันขอถามอะไรคุณหน่อยสิคะ
อะไรเหรอครับ
ตุ๊กตาที่อยู่บนรถอะค่ะ ของคุณเหรอคะ
อ๋อ ตุ๊กตานี่เหรอครับอืมไม่ใช่ของผมหรอกครับพอดีว่ามีคนให้ผมมาครับ
อ๋อค่ะ น่ารักดีนะคะ
ครับ
เอ่อ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ โอ้ยคุณ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ทำไม รูปที่ติดอยู่ตรงเนี้ยเหมือนคุณเลยครับ ผมว่าต้องใช่คุณแน่ๆ
เฮ้ย ใช่ฉันจริงๆด้วยอ่ะคุณไปเอารูปนี้มาจากไหนแล้วใครเป็นคนให้คุณมาเอ๊ะ หรือคุณเป็นพวกโรคจิตที่ตามฉันมาใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับคุณไม่ใช่นะครับคือ มีคนให้ผมมาจริงๆครับ
หืมยังจะมาอ้างอีก
คุณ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  ใจเย็นก่อนสิคุณ พ่อคุณเนี่ยเป็นคนให้ผมมาเอง
พ่อฉัน ฉันไม่เชื่อหรอกนะพ่อฉันเนี่ยจะเอารูปฉันแล้วก็ตุ๊กตาฉันเนี่ยไปให้คนอื่นทำไม
จริงๆนะคุณผมไม่ได้โกหกพอดีว่าผมเจอผู้ชายแต่งตัวเหมือนคนไร้บ้านคนหนึ่งอ่ะเขาถือตุ๊กตามา แล้วก็เอารูปคุณเนี่ยติดไว้บนตุ๊กตา ผมว่าต้องใช้พ่อคุณแน่เลย คุณนี่ใจไร้เหมือนกันนะเนี่ย ทิ้งพ่อตัวเองได้ลงคอพ่อก็มีแค่คนเดียวเนี่ย
นี่คุณ ฉันเนี่ยนะทิ้งพ่อ คุณจะบ้าหรือเปล่าพ่อฉันอยู่บ้านดีอยู่เลย
แล้ว ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่คุณเนี่ย หรือว่าคุณมีฝาแฝด
นี่คุณฉันว่าคุณเนี่ยควรจะไปพบจิตแพทย์นะหรือไม่เนี่ยก็ลองเช็คสมองดูถ้าจะบ้าเปล่าเนี่ยคุณ งั้นเอางี้อีกสองชั่วโมงเนี่ยเราไปเจอกันร้านอาหารใกล้โรงพยาบาล คุณเนี่ยก็พาลุงคนนั้นมาส่วนฉันเนี่ยจะไปพาพ่อฉันมาเหมือนกัน ทีเนี้ยจะได้รู้กันว่าใครเนี่ยเป็นคนโกหกกันแน่
ได้ไม่มีปัญหาอีกสองชั่วโมงเจอกัน เฮ้ย ลุงเขาหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย ทำไงดีวะ เอาวะ เดี๋ยวค่อยไปแก้เอาหน้างานแล้วกัน
ไหนล่ะลุงที่นายบอกอะ
เออ
ฉันว่าละว่านายต้องมีคนโกหกแน่ๆ
เฮ้ยคุณผมไม่ได้โกหกนะ แล้วไหนล่ะพ่อคุณเนี่ย
เออ ก็
เห็นไหม ผมว่าแล้ว คุณเนี่ย ก็โกหกเหมือนกัน เป็นลูกภาษาอะไร กล้าทิ้งพ่อตัวเองให้ลงคอ
เอ่อรับอะไรดีคะ
กาแฟเย็นสองแก้วค่ะ
คุณคะที่นี่เป็นร้านอาหารค่ะไม่ใช่ร้านกาแฟถ้าคุณอยากกินกาแฟคุณก็ไปสั่งร้านอื่นนู่น นี่ก่อนเข้าร้านมาเนี่ยคุณไม่ได้แหกตาดูเหรอคะ
นี่ ร้านนี้เขาอบรมพนักงานยังไงเนี่ยถึงได้มาพูดจาไม่มีมารยาทกับลูกค้าแบบนี้
ไม่พอใจเหรอคะถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ออกไปกินร้านอื่นค่ะออกไปสิคะ
เฮ้ยคุณคุณ
เอ้าพ่อ
ลุง
ใช่ก็ฉันนะสิ
แล้วทำไมลุงถึง
อ้าวจูกลับมาแล้วเหรอลูก วันนี้กลับซะเช้าเชียว แล้วเนี่ยลูกกินอะไรมาหรือยัง
กินมาหน่อยแล้วค่ะพ่อ นี่ถ้าต่อไปพ่อจะทานข้าวเนี่ยพ่อไม่ต้องรอหนูเลยนะคะเพราะว่างานที่โรงพยาบาลเนี่ยงานเยอะมากค่ะพ่อ
ทำงานหามรุ่งหามค่ำซะขนาดนี้ แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีล่ะลูก
โอ้ยพ่อถ้าจะมีเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีเองละค่ะ
อืม จู ลูกอายุมากขึ้นทุกวันแล้วนะ เพื่อนเพื่อนลูกอ่ะเขาก็แต่งงานมีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว พ่อกลัวจริงๆเลยอ่ะว่าพ่อจะตายซะก่อนได้อุ้มหลานนะ
โอ้ยพ่อ ไร้สาระน่ะไม่คุยกับพ่อละ พ่อเพ้อเจ้อไปคนเดียวแล้วกัน
ไม่ได้ละ อย่างนี้ต้องทำอะไรสักอย่าง
ฮะ นี่พ่อต้องลงทุนถึงขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ ก็แกน่ะ ไม่ยอมมีแฟนกับเขาสักที
ผมก็คิดว่า ลูกของลุงเนี่ยจะทิ้งลุงไปแล้วจริงๆซะอีก
โถ่เอ้ย ก็ฉันน่ะ มีลูกสาวกับเขาแค่คนเดียว แล้วก็ยังไม่ยอมเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาสักทีเนี่ย ฉันก็กลัวว่ามันจะขายไม่ออกนะสิ
ไม่หรอกครับลุง ลูกสาวลุงเนี่ยทั้งเก่งแล้วก็สวยเดี๋ยวก็มีผู้ชายดีๆเข้ามาหาเองครับ
ฉันก็คิดว่าผู้ชายดีๆก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้หรอกนะ แล้วฉันก็ลองสแกนดูแล้วด้วย
อืม แต่ ผมไม่เห็นมีผู้ชายสักคนเลยนะครับ
ใช่พ่อ ใครอะ
ก็ นี่ไงผู้ชายคนที่ว่า
ไอตานี้นะพ่อ หนูเพิ่งจีบกับเขาเมื่อกี้เนี่ย
แต่ผมไม่ติดนะครับลุง
อ๋อนี่ถึงฉันจะโสดเนี่ยแต่ฉันก็เลือกนะ
นี่คุณ เล่นตัวเยอะเนี่ยระวังจะไม่มีตัวเลือกให้เลือกนะ
พูดบ้าอะไรเนี่ย
นี่พวกคุณ มาคุยกันอะไรอยู่ในร้านฉัน ถ้าไม่สั่งไม่ซื้อก็รีบออกไปซะ
เอ้า นี่มันลุงขอทานเนี่ย
ใช่ ฉันเองแล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมลุงมาอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
จะบอกอะไรให้นะ ฉันเห็นพฤติกรรมน่ะ ที่ทั้งต่ำ แล้วก็ทั้งแย่ของแกที่ทำกับลูกค้าทั้งหมดแล้ว ก็เพราะอย่างนี้ไงถึงไม่มีคนเข้าร้านเลย ก็แกสองคนน่ะทำตัวแบบเนี้ย
แล้ว ลูกค้าจะเข้าหรือไม่เข้าร้านอ่ะ เกี่ยวอะไรกับลุงอะครับ ยังไง ผมก็ได้เงินอยู่ดี
งั้นเหรอ งั้นต่อไปเนี่ย พวกแกคงจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนจากร้านนี้อีกต่อไปแล้วล่ะ
อะไร
แล้วนี่ แกเป็นใครอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาตัดเงินฉัน
ก็มีสิทธิ์สิ ในเมื่อร้านเนี่ย เป็นของฉัน
ฮะ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ใช่ พวกแกสองคนอ่ะฟังไม่ผิดหรอก แล้วพวกแกทั้งสองคน รีบเก็บข้าวของแล้วก็ออกจากร้านของฉันไปซะ ก่อนที่ฉันจะเรียกคนมาจัดการกับพวกแกทั้งสองคน ส่วนแกไอ้ไทม์ จริงๆอ่ะ ฉันตั้งใจอยากจะได้แกมาเป็นลูกเขยของฉัน เพราะฉันเห็นว่าแกน่ะเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด แต่ความจริงที่ฉันเห็นน่ะ แกก็แค่เสแสร้งแกล้งเป็นคนดี ทำความดีเพื่อหวังผลประโยชน์ ไม่สมควรจะมีที่ยืนในสังคมซะด้วยซ้ำ ฉันใจดีแค่ไหนแล้ว ที่ไม่ประจานแกทั้งสองคนน่ะ พวกแกทั้งสองคน รีบออกจากร้านของฉันไปซะออกไป
โห ลุงครับลุงเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับ
ว่าแต่สองคนเนี้ย จะตกลงเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ล่ะ
พ่อ อะไรของพ่อเนี่ย
งั้นพ่อไม่อยู่เป็นกขคงอก็แล้วกันนะ ไปละ
ว่าไงคุณ พ่อคุณเนี่ยเปิดทางให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ หืม
ค่าอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่คุณ คุณชอบใช้ความรุนแรงเหรอฮะ
ก็คุณชอบ